ตาเมื่อหญิงสาวเพิ่งเสียสามีไปแต่กลับถูกพ่อสามีบังคับให้ตั้งครรภ์เพื่อสืบสายเลือด ความลับอันมืดดำที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการตายของสามีจะถูกเปิดเผยพร้อมกับความรักที่แท้จริงหรือไม่ เรื่องราวสุดสะเทือนใจที่ทุกนาทีเต็มไปด้วยความระทึกความเจ็บปวดและความลับที่ไม่มีใครคาดคิด คุณพร้อมจะเปิดประตูสู่ความจริงไปพร้อมกับเธอหรือยัง ใบหน้าที่กรีดร้องด้วยความตื่นกลัวชายหนุ่มเพิ่งเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชน บ้านทั้งหลังเงียบงันมีเพียงเสียงนาฬิกาแขวนที่เดินดังติ๊กตอก กลิ่นธูปลอยอวบอวนไปทั่วห้องโถงทำให้บรรยากาศอึมครึมและกดดัน หญิงสาวในชุดดำยืนกำผ้าเช็ดหน้าแน่นน้ำตายังเปื้อนใบหน้า เธอคือภรรยาที่เพิ่งแต่งงานได้ไม่นานแต่กลับต้องกลายเป็นแม่อย่างรวดเร็ว ประตูไม้เก่าเปิดออกอย่างช้าๆเสียงเอียดอาดดังสะท้อน ชายชราเดินเข้ามาใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยริ้วรอยแต่สายตากลับแข็งกร้าว เขาคือพ่อสามีผู้ที่ยังไม่ยอมรับชะตากรรมของการสูญเสียลูกชาย เธอต้องให้กำเนิดหลานของฉันเสียงทุ้มต่ำดังขึ้นกระทันหัน หญิงสาวสะดุ้งตัวสั่นหัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมา เธอหันไปมองดวงตาคมที่จับจ้องไม่กระพริบ กลิ่นควันธูปผสมกับกลิ่นเหงื่อทำให้เธอหายใจติดขัด เสียงหัวใจเต้นดังกลบเสียงรอบข้าง ทุกคำที่เขาพูดเหมือนกดทับลงบนบ่าของเธอ บ้านนี้ต้องมีคนสืบทอดต่อไปเขาก้าวเข้ามาใกล้ เสียงฝีเท้าหนักแน่นกระแทกพื้นไม้ดังโป๊กโป๊ก หญิงสาวถอยหลังจนแผ่นหลังชนผนังเย็นเฉียบ เธอหลับตาน้ำตาเอ่อขึ้นอีกครั้ง ภาพใบหน้าของสามีที่เพิ่งเสียชีวิตผุดขึ้นมาในความคิด ความเจ็บปวดและความหวาดกลัวประดังเข้ามาพร้อมกัน แต่ทันใดนั้นเองเสียงกระซิบเบาๆดังมาจากห้องด้านใน เหมือนเสียงของสามีที่เธอเพิ่งสูญเสียไป หัวใจของเธอหยุดเต้นชั่วขณะมือสั่นจนแทบปล่อยผ้าเช็ดหน้าหล่น เธอเบิกตากว้างหันขวับไปยังห้องนั้น ไฟในบ้านกระพริบวูบวาบราวกับมีกระแสลมแผ่วพัดผ่านมา พ่อสามีเองก็หยุดชะงักสายตาเต็มไปด้วยความตกตะลึง เสียงนั้นดังชัดขึ้นอย่าทำร้ายเธอ คำพูดเหมือนมีแรงกดทับทั่วทั้งห้อง อากาศหนักอึ้งจนหายใจลำบาก หญิงสาวก้าวช้าๆไปทางต้นเสียง หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ในเงามืดหลังบานประตูมีเงาร่างหนึ่งปรากฏขึ้นอย่างช้าๆเงานั้นค่อยๆขยับเหมือนกำลังจะก้าวออกมา เสียงฝีเท้าเบาแต่กลับดังชัดในความเงียบ หญิงสาวยกมือปิดปากน้ำตาไหลไม่หยุด พ่อสามีถอยหลังดวงตาเบิกกว้าง ใบหน้าซีดขาวเหมือนเห็นสิ่งที่ไม่อยากเชื่อ เขาพึมพำเสียงสั่นนี่มันเป็นไปไม่ได้ เงาร่างนั้นปรากฏชัดขึ้น เป็นชายหนุ่มในชุดที่เขาใส่วันเกิดเหตุ ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยช้ำแต่ดวงตากลับมองมาด้วยความอ่อนโยน พ่อหยุดเถอะเสียงของเขาสั่นแต่หนักแน่น บรรยากาศรอบตัวเย็นวาบเหมือนมีลมหนาวพัดผ่าน กลิ่นธูปที่เคยหนาหนักกลับจางลงทันตา หญิงสาวทรุดตัวลงกับพื้น หัวใจเต็มไปด้วยความสับสนทั้งสุขทั้งเศร้า เธอยกมือเอื้อมไปแต่สัมผัสได้เพียงอากาศว่างเปล่า พ่อสามีตัวสั่นหายใจแรง เหงื่อเม็ดโตไหลตามขมับ เขามองลูกชายที่ยืนอยู่ตรงหน้าเหมือนจริง ทำไมทำไมเจ้าถึงเสียงเขาขาดห้วง สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและสับสน เขาก้าวถอยจนหลังชนโต๊ะหมู่บูชาเสียงเครื่องเงินกระทบกันดังกรุ้งกริ้ง ชายหนุ่มเงามองตรงไปยังบิดา อย่าบังคับเธออย่าทำให้วิญญาณฉันไม่สงบ คำพูดนั้นดังสะท้อนในอกทุกคน หญิงสาวตัวสั่นแต่ในแววตากลับมีประกายความหวังเล็กๆเธอรู้สึกเหมือนสามียังคงปกป้องอยู่ข้างๆบรรยากาศในห้องเริ่มเปลี่ยนจากหนักอึ้งเป็นวังเวงเย็นเยือก เงาของชายหนุ่มยังคงยืนอยู่ แต่ร่างกายเริ่มสลายเป็นหมอกบางๆเสียงสุดท้ายของเขาดังขึ้นเธอไม่ใช่ของใครนอกจากหัวใจของตัวเอง หมอกควันสีขาวค่อยๆลอยกระจายไปทั่วห้อง แสงไฟสลัวกระพริบเหมือนจะดับวูบลงทุกขณะ หญิงสาวก้มหน้ากอดอกร่างสั่นสะท้านทั้งจากความหนาวและความกลัว พ่อสามียืนแข็งทื่อสองตาเบิกกว้างไม่กระพริบ ริมฝีปากสั่นเหมือนจะเอ่ยอะไรแต่กลับไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา เหงื่อไหลเป็นสายลงตามกรอบหน้า ทันใดนั้นเสียงแตกดังเปรี้ยดังขึ้นจากโต๊ะหมู่บูชา กรอบรูปของลูกชายร่วงลงมากระแทกพื้น กระจกแตกกระจายเสียงดังสะท้อนก้องทั้งห้อง หญิงสาวสะดุ้งสุดตัวร่างทรุดเข่าแทบไม่ยืนไหว หัวใจเต้นรัวเหมือนจะฉีกอกออกมา เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้นเห็นหมอกบางหมุนวนรอบตัวพ่อสามี ข้าไม่เสียงเขาขาดห้วงแหบพร่าเหมือนถูกบีบรัดลำคอ สายตาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นและความเจ็บปวด เขายกมือกุมอกก่อนจะทรุดตัวนั่งลงบนเก้าอี้ไม้เก่า หญิงสาวหอบหายใจแรงพยายามยันตัวลุกขึ้น สายตาจับจ้องไปยังหมอกที่ค่อยๆหายไป ความเงียบเข้าปกคลุมห้องอีกครั้งจนได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของเธอ เธอรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนเล็กๆใต้ฝ่าเท้า เหมือนพื้นไม้กำลังสั่นไหวเบาๆจากสิ่งที่มองไม่เห็น เธอหันไปมองบานประตูที่แง้มอยู่ครึ่งหนึ่ง เงาดำบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่หลังประตู ช้าๆแผ่วเบาแต่ชัดเจนจนเลือดในกายเย็นเฉียบ หญิงสาวกัดริมฝีปากแน่นความหวาดกลัวแล่นขึ้นสู่หัวใจอีกครั้ง เธอยืนนิ่งสายตาจับจ้องไปยังเงาที่ขยับหลังประตู เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นทีละก้าวก้องสะท้อนในความเงียบงัน หัวใจของเธอเต้นแรงจนเหมือนจะขาดลมหายใจ บานประตูไม้ค่อยๆส่งเสียงเอ็ดอาด ช่องว่างเปิดกว้างขึ้นอย่างช้าๆลมเย็นวูบหนึ่งพัดเข้ามาทำให้เปลวเทียนสั่นไหวจนเกือบดับ หญิงสาวถอยหลังไปหนึ่งก้าว ฝ่าเท้าเหยียบเศษกระจกแตกเสียงดังกรอบแกรบ เธอรีบยกมือขึ้นปิดปากกลัวเสียงนั้นจะดึงดูดสิ่งที่อยู่ข้างหลังประตู พ่อสามียังคงนั่งก้มหน้าหายใจแรงและติดขัด เหมือนคนที่หมดเรี่ยวแรงจะลุกขึ้น แววตาเขายังจ้องไปทางเงาดำด้วยความสยดสยอง แล้วเงาร่างนั้นก็ก้าวออกมา ร่างสูงใหญ่ในชุดสีดำสนิทใบหน้าถูกบดบังด้วยเงามืด แต่ดวงตากลับทอแสงวาววับเหมือนสัตว์นักล่าในความมืด หญิงสาวตัวสั่นสะท้านขาแทบไร้เรี่ยวแรง เธอรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหนักขึ้นทุกวินาที เสียงในอกตะโกนบอกให้หนีแต่ร่างกายกลับไม่ยอมขยับ ชายร่างดำหยุดยืนอยู่ตรงกลางห้อง สายตาของเขาจับจ้องไปที่พ่อสามีไม่ละวาง บรรยากาศเงียบสงัดราวกับเวลาได้หยุดลงในชั่วขณะนั้น หญิงสาวสะดุ้งเฮือกหายใจถี่รัว เสียงกระซิบแทรกซึมเข้ามาในโสตประสาทเหมือนเล็ดลอดจากใต้ผิวหนัง เธอรีบส่ายหน้าน้ำตาไหลพรากร่างสั่นระริก พ่อสามีตัวแข็งทื่อดวงตาเต็มไปด้วยความสับสนและหวาดกลัว เขาพยายามลุกขึ้นแต่หัวเข่ากลับอ่อนแรงจนทรุดลงอีกครั้ง เสียงครางต่ำๆหลุดจากลำคอเหมือนคนถูกกดทับด้วยบางสิ่ง เงาดำโน้มตัวลงใกล้หญิงสาว กลิ่นเย็นชื้นคล้ายดินเปียกและกลิ่นเหล็กคมคายลอยบอล ลมหายใจของเธอขาดห้วงเหมือนจะหยุดไปทุกขณะ ทันใดนั้นแสงไฟจากเทียนบนโต๊ะหมู่บูชาลุกโชนขึ้นเองอย่างรุนแรง เงาดำสะดุ้งถอยหลังไปหนึ่งก้าว บรรยากาศทั้งห้องราวกับถูกแรงบางอย่างสะเทือน หญิงสาวใช้โอกาสนั้นวิ่งไปเกาะเสาไม้กลางบ้าน ฝ่ามือเธอเต็มไปด้วยเหงื่อเย็นเฉียบ หัวใจยังเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา เสียงแหบพร่าของพ่อสามีดังขึ้น มันมันคือความผิดของข้าเอง คำสารภาพหลุดออกมาท่ามกลางความเงียบงัน หญิงสาวหันขวับไปมองดวงตาเต็มไปด้วยคำถาม พ่อสามีหลบสายตามือกำอกแน่น ใบหน้าซีดเผือดราวกับความลับที่เขาปิดมานานกำลังถูกฉีกเปิดออก หญิงสาวยืนตัวแข็งคำพูดนั้นก้องสะท้อนในหัวไม่หยุด ความผิดของเขาเองเธอทวนในใจดวงตาเบิกกว้าง เสียงหัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิดออกมา พ่อสามีหลบสายตามือสั่นเทา ริมฝีปากกัดจนเลือดซึมแต่เขายังคงพูดเสียงแผ่ว วันที่ลูกชายตายข้าไม่ได้บอกความจริงทั้งหมด หญิงสาวตัวเย็นวาบไปทั้งกาย ภาพเหตุการณ์วันงานศพผุดขึ้นมาอีกครั้ง คำพูดนั้นทำให้ลมหายใจติดขัดเหมือนมีบางสิ่งบีบรัดลำคอ เงาดำที่ยืนอยู่เงียบๆสะท้อนแววตาแดงจัด มันเหมือนกำลังฟังคำสารภาพด้วยความคาดโทษ อากาศในห้องหนักอึ้งจนเหมือนจะบดขยี้ทุกคนให้แหลกสลาย พ่อสามีหอบหายใจแรง เขาค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองตรงไปยังเงาดำนั้น เสียงสั่นพร่าหลุดออกมาข้าเป็นคนผลักเขาเอง หญิงสาวทรุดเข่าลงทันที ดวงตาเบิกกว้างน้ำตาเอ่อท้นไหลรินไม่หยุด เสียงในหัวเธอตะโกนแต่ปากกลับเปล่งเสียงใดไม่ออก เงาดำสั่นไหวก่อนจะก้าวเข้ามาใกล้พ่อสามี พื้นไม้ใต้เท้าดังกึกก้องเหมือนแรงสะเทือนจากฟ้าผ่า ความมืดคลายตัวออกราวกับกำลังกลืนกินทุกสิ่งรอบข้าง เสียงกรีดร้องแผ่วๆดังสะท้อนมาจากผนังบ้าน หญิงสาวปิดหูแน่นแต่เสียงนั้นยังเล็ดลอดเข้ามาในหัว กลิ่นควันธูปที่เคยจางกลับแรงขึ้นจนแสบจมูก พ่อสามีนั่งตัวสั่นใบหน้าซีดเหมือนคนหมดเลือด เขายกมือขึ้นไหว้เงาดำริมฝีปากสั่นระริก ลูกพ่อพ่อไม่ได้ตั้งใจมันเป็นอุบัติเหตุ เงาดำหยุดอยู่ตรงหน้า แสงสีแดงในดวงตากระพริบวาบเหมือนเปลวไฟกำลังลุกโชน บรรยากาศรอบตัวเย็นเฉียบลงจนลมหายใจกลายเป็นไอ หญิงสาวยกมือกอดตัวเองแน่น หัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เธอจ้องภาพตรงหน้าร่างเงาสูงใหญ่กับพ่อสามีที่คุกเข่าอยู่แทบเท้า แล้วเสียงก้องกังวานก็เปล่งออกมาจากเงาดำ อุบัติเหตุหรือเจตนา ทุกคำสะท้อนก้องไปทั่วห้องจนข้าวของบนโต๊ะหมู่บูชาสั่นคลอน พ่อสามีร้องไห้สะอึกสะอื้น น้ำตาไหลพรากบนเหงื่อที่ชุ่มหน้า เขาส่ายหน้าแรงๆแต่กลับพูดไม่ได้แม้แต่คำแก้ตัว หญิงสาวยกมือปิดปากน้ำตาไหลพราก ความจริงกำลังจะถูกเปิดออกต่อหน้าต่อตา เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังถล่มลงมาอย่างช้าๆ เงาดำยังคงยืนอยู่ท่ามกลางความมืด สายตาแดงวาบจับจ้องพ่อที่กำลังคุกเข่า เสียงสะอื้นของชายชราแผ่วเบาแทบกลืนไปกับลมหนาวที่พัดผ่าน หญิงสาวยืนนิ่งน้ำตาเอ่อคลอ ในใจเธอเต็มไปด้วยทั้งความหวาดกลัวและความสงสาร เธอรู้แล้วว่าความจริงนั้นเจ็บปวดเพียงใด เงาดำค่อยๆสลายกลายเป็นหมอกจาง บรรยากาศกดดันหนักอึ้งค่อยๆคลายลง เปลวเทียนกลับสว่างนวลเหมือนเดิมราวกับไม่เคยมีสิ่งใดเกิดขึ้น พ่อสามีล้มตัวลงกอดกรอบรูปที่แตกกระจาย น้ำตาไหลพรากพรั่งพรูราวกับจะชะล้างความผิดบาปในใจ เสียงแหบพร่าเอ่ยออกมาพ่อขอโทษ หญิงสาวค่อยๆก้าวไปยืนตรงหน้า เธอมองเขาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยบาดแผลและความสับสน แต่ในใจลึกๆเธอรู้ว่าเรื่องราวได้สิ้นสุดลงแล้ว ลมเย็นแผ่วหนึ่งพัดผ่านมา ม่านผ้าขาวปลิวไหวเบาๆราวกับมีใครส่งสัญญาลา เธอหลับตาลงสูดลมหายใจลึกและกระซิบเบาๆ ไปเถอะไปสู่ที่ที่สงบ ในห้วงความเงียบงันนั้น หญิงสาวสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นเพียงชั่วขณะ เหมือนแขนของใครบางคนโอบกอดเธอไว้ก่อนจะหายไปตลอดกาล